อรุณสวัสดิ์
สาธุ
อรุณภายในนะ วันนี้ มีคนมาถาม <coughs> หลวงพ่อ นางวิสาขาอยู่ชั้นไหน บอกเอ้า ก็อยู่ชั้นนิมมานรดีไงชั้นที่ห้า บอกเอ้า หลวงเห็นหลวงพ่อบอกอยู่ชั้นสี่ ชั้นดุสิต บอกเอ๊ เคยพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ก็มีคนยืนยันบอกเคย อ่ะถ้าเคยก็ แก้ใหม่นะจ๊ะ ลบอันเก่า นางวิสาขา หรือมหาอุบาสิกาวิสาขา ผู้เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา ท่าน อยู่ชั้นนิมมานรดี เป็นมเหสีตอนนี้นะ ใช้คำนี้ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ของท้าวสุมิตะ เทวาธิราช ผู้ปกครองภพ นิมมานรดี สวรรค์ชั้นที่ห้า ถ้าคราวที่ผ่านมา พูดแล้วเนี่ยก็แก้เป็นอย่างนี้แล้วจะลืมไป พูดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขายืนยันว่าพูดถ้าพูดก็แก้แล้ว <coughs> ที่คุยทุกวันทุกครั้งที่เจอ ก็ไม่ได้คิดให้เป็นวิชาการอะไรหรอกนะ คุยเพลินๆก่อนนั่งหลับตา ทำภาวนา ดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
คุยให้สบายอกสบายใจ จะได้ มีเวลาได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันสำหรับท่านที่ เพิ่ง เลิกจากงานแล้วก็เดินทางไกลมาที่วัดธรรมกาย มันเหนื่อยมันเพลียแล้วมันไกลด้วยก็เลยคุยให้เพลินๆไป ไม่ได้เป็นหลักวิชาวิชาการอะไร แต่ว่ามันเป็นเรื่อง ที่ ไม่ค่อยมีใครก็เอามาพูดกัน นอกจากผู้ที่ฝันในฝันน่ะฝันในฝันฝันในฝัน ฉบับฝันในฝันละได้ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องทั่วๆไปก่อน เรื่องของบริวาร บริวารเนี่ย มีอยู่สองประเภท สองประเภทนี้เนี่ย มีเฉพาะ ชั้นจาตุมหาราชิกากับชั้นดาวดึงส์ แต่ตั้งแต่ชั้นยามาโดสิตานิมมานรดีปรนิมิตวสวดี นี่มีประเภทเดียว ที่สองประเภทเพราะว่ามันใกล้กับมนุษย์มาก ประเภทแรกก็คือ บุญที่ เกิดขึ้นด้วยไอ้บริวารที่เกิดขึ้นด้วย อานุภาพแห่งบุญ อย่างนี้มีทุกชั้น ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหมด ที่เกิดด้วยอานุภาพแห่งบุญของ เจ้าของวิมาน ส่วนประเภทที่สองก็คือ พวกที่ บุญน้อย มัวแต่อนุโมทนาบุญเขาเลย ทำกระจิบกระใจ ทำสลึงนึกก็ได้บาทนึงอะไรอย่างเงี้ย มัวอนุโมทนาบุญเขาเนี่ย เช่นยกตัวอย่างเอาง่ายๆจะได้เห็นภาพชัด เห็นเขาจัดรองเท้าในผู้ซ้ำเนี่ย พอเห็นน่ะ หลวงพ่อเห็นเห็นเห็นทั้งคนจัดรองเท้าก็เห็นคนดูเขาจัดรองเท้า เห็นคนที่เขาจัดรองเท้า วางอย่างเป็นระเบียบ ก็เดี๋ยวก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆแต่หน้าตาเขาก็เบิกบาน ว่าได้ทำบุญ และก็สร้าง ระเบียบวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับโลก จัดระเบียบโลกใหม่ โดย เริ่มต้นจากจัดรองเท้า แล้วก็เห็นอยู่สามสี่คน ดูเหมือนจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาวัดพระธรรมกายซะด้วย ได้จำแม่น ก็ยืนยืนดูยิ้ม พอก็จัด รองเท้าเสร็จเขาลุกขึ้นมา เอาตัวพึงนึกได้ เออเดินลี่ก็ไปอนุโมทนาบุญครับอนุโมทนาบุญกับน้องเลยครับ อนุโมทนาบุญน้องเลยครับ อย่างนี้เนี่ย จะเป็นประเภทไม่ค่อยจะมีวิมานอยู่ จะต้องไปพึ่งบารมีของผู้จัดรองเท้าเนี่ย นี่ยกตัวอย่างให้ฟังเลยจ้ะ คือว่าแค่ทำบุญเล็กๆน้อยๆ ดีหน่อยไม่ตกนรก ได้ขึ้น ไปบนสวรรค์อ้าวกำลังบุญไม่พอจะมีสิ จะมีอยู่ ในชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเท่านั้น มีประเภทนี้มี ซึ่งจะยังไม่พูดรายละเอียดเราดูภาพรวมกันแล้วก่อน แต่ตั้งแต่ ชั้นที่สามสี่ห้าหก ชั้นยามาดุสิตานิมานรดีปรนิมิตวสวดี สวรรค์ สามสี่ห้าหก สี่ชั้นนี้เนี่ย มันลอยอยู่ในอากาศ แต่หนึ่งกับสองเนี่ยมันเป็นพื้นขึ้นไป เป็นภูเขาสิเนรุ ก็จะมีประเภทนี้ จำได้ป่ะจ๊ะ
จำได้ครับ
จำได้นะ
จำได้ครับ
ว่าอนุโมทนาบุญก็จัดรองเท้า
แต่ต้องไปอาศัยเขาอยู่ครับ
เออ เคยทำมั้งเปล่า
ทั้งโมทนาอะไรทั้งจัดเองด้วยครับ
อ๋อทั้งสองอย่างนะ อนุโมทนา
สาธุ
ใช้ได้ใช้ได้ เราก็ข้ามจากชั้นยามาไปชั้นดุสิตกันก่อน รู้สึกว่าพวกเราจะติดใจชั้นนี้กัน ดูภาพรวมๆบางทีหลวงพ่อเนี่ยเล่า ย้อนหลังไปเพื่อทบทวนของเก่า ก็ต่อว่าหลวงพ่อกันเนี่ยหลวงพ่อเราเล่าทบทวนของเก่าเลยเหลือเล่าเลยนิดเดียวแล้วก็บอกไปคราวหน้า เอาก็กลัวเขาลืมอ่ะ เพราะบางคนก็ไม่ได้มาเนี่ยโดนต่อว่าไปแล้ว บอกว่าเล่าย้อนของเก่า มันก็ต้องทบทวนหน่อย ว่ามีสี่เฟสใช่ไหมเขต อาเขตที่หนึ่ง
พระอริยเจ้าครับ
พระอริยเจ้าเขตที่สอง
นิยตาโพธิสัตว์
นิยตะโพธิสัตว์เขตที่สาม
อนิยตาโพธิสัตว์
อนิยตะโพธิสัตว์เขตที่สี่
ทั่วทั่วไป
ทั่วทั่วไป บงบุญวิเศษอยู่เขตที่
สองครับ
หันหน้าเข้าหา ผู้ปกครองภพ สวรรค์ชั้นดุสิต ท้าว สันตะดุสิต พุทธมารดา ซึ่งตอนนี้เรื่องยังไม่ลงเอยกันนะ เพราะว่าในพระไตรปิฎกได้เอ่ยชื่อ พระพุทธมารดาของพระโกกุสันโธ พระโกนาคม พระกัสสปะพระสมณะโคดม คนละชื่อ แล้วก็ กล่าวว่า ในพระในพระไตรปิฎกไม่ได้กล่าวว่า พุทธมารดาของพระ โกกุสันโธพระโกโกมนาคม และพระกัสสปะเนี่ย บรรลุมรรคผลนิพพานหรือไม่ แต่มากล่าวพุทธมารดา พระนาง อะไร
สิริมหามายา
ของ สิริมหามายา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ว่าเป็นพระโสดาบัน ตอนนี้เป็นท้าวสันตดุสิต แต่การที่ชื่อแตกต่างกันเนี่ย ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นคนคนเดียวไม่ได้นะ แต่ในนั้นก็ไม่ได้บอกเป็นคนคนเดียวกันมีแต่นิทานพื้นบ้าน ได้กล่าวไว้ว่า พุทธมารดาเนี่ย ได้ตั้งความปรารถนาพระพุทธมารดาพระองค์นี้เนี่ย ว่าจะเป็นพุทธมารดาถึง ของพระพุทธเจ้าถึงห้าพระองค์ในกัปนี้ภัทรกัปนี้ ก็ยังไม่ลงกันตรงนี้ แต่ฉบับศูนย์กลางกายก็ ยังไม่บอกตอนนี้เหมือนกัน ว่าเป็นยังไง ทีนี้ก็มาถึงว่าบริวารเนี่ย ของแต่ละวิมานเนี่ยเขามีเอาไว้ทำไม ซึ่งได้พูดไปแล้วใช่ไหมจ๊ะเมื่อวานนี้เนี่ย ไหนใครมามั่งเมื่อวานนี้ ใครไม่มามั่งยกมือสิ อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจำเป็นต้องทบทวนอย่างนี้ไง <laughs> ว่าบริวารเนี่ยมันจำเป็นนะ ต้องมี เพราะว่า สังคมของเทวดาของชาวสวรรค์มันไม่เหมือนสังคมในเมืองมนุษย์ เจ้าของวิมานเนี่ยเป็นประดุจ พระราชา พระราชินีทีเดียว เหมือนผู้ปกครองเมืองเมืองหนึ่งทีเดียว ซึ่งมามีบริวารมาก เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายๆล้าน เนี่ยมีมากทีเดียว เพื่อทำกิจ ของ ชาวสวรรค์เขา กิจนี้เนี่ยเขาจะใช้บริวาร ทำนอกจากจะแสดง เครื่องหมายอิสริยยศ ว่ามีอานุภาพมากมีบุญมากได้สั่งสมบุญมามาก บริวารก็จะทำหน้าที่อย่างนี้ เช่นยกตัวอย่างวิมานของ หนูเจี๊ยบ เมื่อขึ้นไปเป็นชาวสวรรค์แล้วเนี่ย ก็มี มหาปฏิสันถานเทวบุตรผู้เป็นเจ้าหน้าที่ประจำเขตนั้น เขาก็ มาแจ้งข่าวให้ทราบ ได้บอกเรื่องราวกิจวัตรกิจกรรมอะไรสิ่งที่ควรทำ มีอะไรบ้าง และก่อนที่จะ ได้ บอกกล่าวเรื่องราวอะไรต่างๆให้ผู้มาบังเกิดขึ้นใหม่ทราบ ก็จะมีการ แลกเปลี่ยนบรรณาการกัน ซึ่งก็เป็นรัตนชาติเป็นผลไม้รากไม้อะไรต่างๆเหล่านั้น กิจเหล่านี้เนี่ยบริวารจะเป็นผู้ จัดทำโดยตั้งแถว ระหว่าง เจ้านายทั้งสอง เจ้าของวิมานกับผู้มาเยี่ยมเยียน เขาจัดระเบียบแถว แล้วก็มอบให้ซึ่งกันและกัน เราเวลาเข้าสู่เทวสมาคมหรือเวลาสังสรรค์กัน บริวารนี่แหละ ก็จะเป็นผู้ ทำหน้าที่ตรงนี้ ที่บริวารที่มีจำนวนมากๆ เขาก็มีหน้าที่คล้ายๆกับเมืองมนุษย์อย่างนี้แหละ หน้าที่จัดอาหาร เพื่อจะไปถวายเจ้านาย หรือ รับรองผู้มาเยี่ยมเยียน นี่แผนกอาหาร และก็พวกแผนกเสื้อผ้าเครื่องประดับ เขาก็จะมีทีมของเขา มีเครื่องประดับ มีเสื้อผ้า ภูษามาลาอะไรงั้นเป็นต้น แล้วก็มีที่เก็บเครื่องประดับเขาอยู่ในนั้น จะมีทีมของบริวารนี่ชุดหนึ่ง แล้วก็ชุด ต้อนรับปฏิสันถานนี่ นี่เขาก็จะมีอีกทีมหนึ่ง คอยต้อนรับ ผู้มาเยือน แล้วก็ แผนก สวน เขาจะไปดูแลสวนสวนที่ ให้มันสวยสดงดงามอยู่ ตลอดเวลา แล้วก็แผนก จัดดอกไม้ ให้สวยให้งามตามที่ต่างๆ แล้วก็พวกแผนกทั่วๆไป อย่างนี้เป็นต้น อาจจะพูดไม่ครบแต่ว่า ก็ประมาณนี้นะจ๊ะก็จะมีแผนก มีทีมทำ ทำอย่างนี้แหละไม่มีเปลี่ยนกัน ไม่ใช่แผนกสวนเรามาทำแผนกอาหารไม่ใช่อย่างนั้นนะ คนดูแลอาหารก็ดูแลอย่างเงี้ยตั้งแต่ไปบังเกิด วันแรกถึงวันสุดท้ายเลย หน้าที่นี้ตลอดไปเลย แต่ละทีม มีจำนวนมาก มาก มากบ้างน้อยบ้าง แต่น้อยกันไม่มาก แล้วก็มีหัวหน้าทีมหัวหน้าบริวารของแต่ละทีม คอย ทำหน้าที่คอยดูแล ทำหน้าที่อย่างนี้ เอาบริวารอีกส่วนนึงก็คือ เฝ้า ซุ้มประตู ทางขึ้นวิมานซึ่งมันมีหลายซุ้ม ตั้งแต่ step แรก ที่บังเกิดขึ้นในทานบารมี step สอง ศีลบารมี step ที่สามก็ ไม่ภาวนาทานศีลภาวนา แล้วก็มีบริวารส่วนที่ ดูแลตามจุดต่างๆ ซึ่ง วิมาน แต่ละวิมานของผู้มีบุญมันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆทีเดียว มันใหญ่มันหลายหลายชั้น บริวารเขาก็จะมีวิมานของบริวารอยู่ วิมาน ที่ประจำของบริวารนะจ๊ะ เรียงรายที่เป็นชั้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 นไอ้ที่มันเป็นชั้นชั้น มีบริวารแต่ละชั้นก็ วิมานเล็กๆของบริวาร ไอ้ที่เล็กนี่คือเอาไปเทียบกับเจ้าของวิมานนะ ไม่ใช่เทียบกับเมืองมนุษย์แต่เทียบกับเมืองมนุษย์มันก็ใหญ่ ใหญ่มากๆ อย่างนี้ พอถึง เวลาอาหารหรือเวลาอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้ที่สำคัญ ก็จะมีอีก ตรงนี้ที่สำคัญมากๆที่จะคอย สิ่งนี้นี่จะคอยควบคุม ทุกสิ่งใน วิมานขอบเขตทั้งบริวารทั้งวัตถุสิ่งของต่างๆทั้งหมดเลย สิ่งนี้สำคัญ ซึ่งเกิดด้วยอานุภาพแห่งบุญ ในตัวของเจ้าของวิมานที่สร้างตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ สิ่งนี้จะสัมพันธ์กับ ดวงบุญในตัว ของเจ้าของวิมาน แล้วก็ไปสัมพันธ์กับบริวาร ตรงนี้ สำคัญมากๆเลย จะควบคุมทั้งหมดเลย ไอ้ตรงนี้นะมันไม่มีบันทึกไว้ในตำรับตำราอะไรเลยนะ ไปหาอ่านก็จะไม่เจอหรอก ยังไงก็ไม่เจอ ต้องฉบับศูนย์กลางกาย จะได้พูดให้ รู้เรื่องเข้าใจกันไปหมด พอความรู้เท่ากันแล้วได้แล้วก็ไอ้พวกเพี้ยนๆที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ย มันจะได้หมดโอกาส เพราะฟังเท่ากันแล้ว สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ เราจะฟังวันไหน วันนี้หรือพรุ่งนี้
วันนี้
ฮะ อะไรนะ
วันนี้นะครับ
ไม่เคยได้ยินนะ
วันนี้ครับ
อ้าววันนี้ก็วันนี้สำคัญนะตรงนี้นะสำคัญนะ สำคัญนะตรงนี้เกิดขึ้นจากบุญเดียว ถ้าไม่มีตรงนี้ควบคุมไม่ได้เลย และตรงนี้จะเป็นผู้บอกเลยว่า เอาเวลานี้ เสวยอาหารทิพย์ เอาเวลานี้ต้องทำงั้นงี้อะไรต่างๆตรงนี้แหละ อันไหนลองทายสิ ไม่งั้นเดี๋ยวหลับ ต้องให้ทายบ้างสันนิษฐานก็ได้ หรือง่ายๆคือเดาอะ เดาได้ไหม การบินไทย เดาไม่ได้จ้าต้องไปดูอย่างเดียว เป็นดวงแก้ว ดวงแก้วใหญ่ทีเดียวเนี่ย จะอยู่ระหว่างเจ้าของวิมาน เมื่อเจ้าของวิมานนั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์ จากศีรษะขึ้นไปถึงยอด ด้านในของ วิมาน เอาสองหารครึ่งหนึ่ง ถ้าเอามีบุญมากดวงนี้ใหญ่มากทีเดียว สว่างใส ดวงนี้แหละ ผู้ควบคุมดวงนี้เนี่ยเจ้าของวิมานไม่เห็นหรอก สมมติคุณพวง เอ๊ะเอาใครดี เอาหนูเจี๊ยบดีกว่า อ่า หนูเจี๊ยบเจ้าของวิมานเนี่ย เขาเห็นในดวงแก้ว แต่ไม่เห็นผู้ควบคุมเลยเนี่ย ผู้ควบคุมในนี้ซึ่งจะอาศัยบุญของเจ้าของวิมาน บันดาลความสำเร็จให้เกิดขึ้น ก็เป็นกายสิทธิ์เป็นจักรพรรดิ ซึ่งเป็นภาคผู้เลี้ยง เป็น ผู้เลี้ยงทิพย์เขาเรียกผู้เลี้ยงทิพย์ เป็นจักรพรรดิระดับหนึ่ง แต่คนละจักรพรรดิฮิโรฮิโตหรือ อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ และก็คนละจักรพรรดิกติโลกับ วิชัย และก็คนละจักรพรรดิกับ ที่ อยู่วงบุญพิเศษ คนละอันกันนะเอาจำง่ายๆว่าเป็น ผู้เลี้ยงทิพย์ ผู้เลี้ยงทิพย์ นะเขาเรียกผู้เลี้ยงทิพย์ ซึ่งเจ้าของไม่มาไม่เห็นแต่เขาเห็นหมด จะอยู่ในดวงแก้วกายสิทธิ์ดวงนี้ และตามวิมานของบริวารก็มีดวงแก้วชนิดนี้เนี่ย ลอยอยู่ ตรงกลางวิมาน ในระดับเดียวกับ บริวารถึง ยอดวิมานด้านใน แต่ย่อส่วนลงมา ตรงนี้แหละ มีทุกคนเลย แต่ใหญ่เล็กไม่เท่ากัน บนมาก วิมานใหญ่ ดวงแก้วนี้ก็จะใหญ่ พอถึงเวลาที่จะเสวยอาหารทิพย์ มันจะสว่างวาบแบบไฮเทคเลย พอวาบตรงนี้เนี่ย วิมานผู้ดูแลอาหารก็ ดวงแก้วตรงนั้นก็วาบ
อืม
วาบขึ้นมาเลย
อืม
เข้าใจป่ะจ๊ะ
เข้าใจครับ
ตามทันไหม
ทันครับ
ถ้าไปทันจะได้เราเราซ้ำสักสิบวัน และดวงแก้ว ที่ อะไรล่ะ คอยควบคุมเนอะ พอวาบนั่นก็มาวาบที่ วิมานของบริวารแล้วก็บันดาลอาหารที่ไปเกิดขึ้น ไม่ต้องตำ ไม่มีครก ไม่มีเตา ไม่มีอะไรเพราะเคยเห็นบางคนในสมัยก่อนเขาเล่าให้ฟัง เขาเขียนเป็นภาษานะเขาบอกอุ๊ยตายตาย แอบดอดขึ้นไปชมวิมาน โอ้โหสกปรกจังครกแล้วก็ไม่ได้ล้าง สงสัยจะไปแถว ข้างๆวัดพระธรรมกายว่าผมไม่รู้ สิ่งปฏิกูลไม่มีในนั้น ในนั้นใช้ระบบไฮเทคหมด ที่เกิดได้อานุภาพแห่งบุญ พอวาบตรงนั้นแล้วก็ อาหารทิพย์เกิด ภาชนะทิพย์เกิด วัตถุเอ่อที่จะรองรับเป็นอาหารถาทิพย์ ยาน พาหนะทิพย์อะไรต่างๆนี่เนี่ย ก็เกิด ใครทำบุญอะไรในเมืองมนุษย์ เอารถขนอาหารมาเลี้ยงพระ เลี้ยงสาธุชนเอ้ามี ยานพาหนะจะเป็นยานทิพย์ที่รูปร่างไม่เหมือนเหมือนมนุษย์นะ เออมีล้อด้วยแต่ว่าเข็นไปในอากาศ ไม่รู้มีล้อทำไม มันลอยลอยไปนะมันลอยลอยไป เนี่ยเอา พอ วาบตรงนี้กับบุ๊บ มาแล้ว มาเลย เมนูต่างๆนี่แก้วตรงนี้รู้ใจเจ้าของวิมาน
อืม
รู้ใจหมดเลยออกมาเป็นชุดชุดชุดเลยเลือกเอาไปเลย มือหนึ่งกับพันชนิด อาหาร อย่างน้อยนะมันเยอะไม่รู้นับเป็นยังไงมันเยอะ และทีนี้เทวดาเนี่ยเขาเสวยอาหารทิพย์อย่างไรเนี่ยคงจะต้องพรุ่งนี้แล้วล่ะมันยาว นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาวาบวาบมาเลยนะ เนี่ยวาบมา แผนกอาหารกับปึ๊บไป แล้วก็ ถึงเวลาก็ เจ้าของวิมานก็ได้เสวยอาหารทิพย์ วันหนึ่งกี่ครั้ง อาทายสิ สันนิษฐานเดา อืม
วันละครั้ง
ออกครั้งเดียวถือเอกานะ ครั้งเดียวเหรอ โอ้ยสงสัยออกหนึ่งศูนย์ สามครั้ง
สามครั้ง
อาสามครั้งเหมือนมนุษย์นี่แหละ แต่ว่าวันเวลาเนี่ยมันไม่ ไม่ตรงกัน วันเวลาไม่ตรงกันเพราะว่า สวรรค์ชั้นนี้ใหญ่มาก ของมนุษย์ในวงมันเล็ก วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนั้นวงโอ้ กว่าจะหมุนโคจรครบเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ท่านกล่าวเอาไว้ว่าสี่ร้อยปีเมืองมนุษย์ แต่ขนาดนานๆเสวยทีนะถ้าคิดเอาเวลามนุษย์เข้าไปเทียบเนี่ย เทวดาบางท่านยังลืมเลย เพลินกันมันน่าเพลินนะเนี่ยนะ มันน่าเพลินจะลืมรสอาหาร
อืม
ลืมอร่อยลืมอิ่มอร่อยเอาวูบเมื่อเงินเป็นโลกวูบเอาลงมาในเมืองมนุษย์แล้ว
อืม
นี่ไม่ได้ วูบลงมาเลยเผลอไม่ได้ กระดาษบริวารไปเตือนแล้วนะ ท่านถึงเวลาสวยงานที่อืมอย่าเพิ่งเลย กำลังเพลินอะไรอย่างเงี้ย อ้าวเป็นลูกบูบหล่นลงมาอีกแล้วนะ หมด ลงมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จำคร่าวๆว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่สร้างตั้งแต่เป็นมนุษย์เนี่ย เราก็มี อวิมานมีบริวารแผนกต่างๆเยอะแยะ แล้วก็จะมีดวงแก้วกายสิทธิ์ คอยควบคุมอยู่ จะอยู่ตรงกลางวิมาน ลอยอยู่กลางอากาศไม่ใช่แขวนต่องแต่งต่องแต่งนี้นะ อย่างนั้นไม่เรียกแก้วกายสิทธิ์แล้วเนี่ย แล้วก็มี อาจักรพรรดิมีพระมีผู้เลี้ยงพระผู้เลี้ยงเนี่ยผู้เขาเรียกผู้เลี้ยงทิพย์ คอยดูแล ปรนปลืออำนวยความสะดวก ความสุขให้กับ เจ้าของวิมาน จะเรียกว่าสวรรค์คือที่เสวยผลบุญนะ ในที่ เราได้กระทำหรือใครได้กระทำตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ ไปถึงนั้นนะเสวยผลบุญอย่างเดียว มีแต่เรื่องความสุขอย่างเดียวไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ปวดหัวตัวร้อนปวดท้องปวดไส้ไม่มีสินะใครจะไปขายอยู่ขายยาอะไรนั้นหรืออาหารสงอาหารเสริมหมดสิทธิ์ บนนั้นเขาเสริมมาเรียบร้อยแล้ว เสริมตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์นี่แหละนะ